สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีข่าวดีมาฝากสำหรับคนที่อยากออมเงินแบบมีผลตอบแทนดี แถมยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วย ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือ ธอส. เปิดตัวสลากออมทรัพย์ 2 ชุดใหม่ที่น่าสนใจมากๆ วันนี้เราจะมาดูกันว่าชุดไหนเหมาะกับคุณที่สุด ชุดที่ 1 ทองกวาวมั่งมี สำหรับคนที่เริ่มต้นออม ชุดแรกที่อยากแนะนำคือ สลากออมทรัพย์ ธอส. ชุดทองกวาวมั่งมี ทำไมถึงน่าสนใจ หน่วยละเพียง 1,000 บาทเท่านั้น เหมาะมากสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นสร้างวินัยในการออม หรือใครที่อยากลงทุนไม่มาก ผลตอบแทนที่ได้คือ ผลตอบแทนหน้าสลาก 0.50% ต่อปี อายุสลาก 1 ปีเต็ม ออกรางวัลทุกเดือนรวม 12 งวด รางวัลที่ลุ้นได้คือ รางวัลที่ 1 มูลค่าถึง 3 ล้านบาท รางวัลข้างเคียง 50,000 บาทจำนวน 2 รางวัล รางวัลที่ 2 มูลค่า 10,000 บาทจำนวน 10 รางวัล รางวัลเลขท้าย 3 ตัวและ 2 ตัว จุดเด่นสุดพิเศษ ถ้าคุณซื้อ 100,000 บาท จะการันตีถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวทุกงวด ได้ผลตอบแทนขั้นต่ำ 1.10% ต่อปี แต่ถ้าซื้อ 1 ล้านบาท การันตีถูกทั้งเลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัวทุกงวด ได้ผลตอบแทนขั้นต่ำถึง 1.22% ต่อปี โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 12 ธันวาคม 2568 วงเงิน 100,000 บาทขึ้นไป รับฟรี บัตรหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์มูลค่า 260 บาท ชุดที่ 2 พราวพิมานปี 2568 สลากพรีเมียมสำหรับนักลงทุน ชุดที่ 2 คือ สลากออมทรัพย์ ธอส. ชุดพราวพิมาน ปี 2568 ทำไมถึงเป็นชุดพรีเมียม หน่วยละ 10 ล้านบาท นี่คือสลากระดับพรีเมียมจริงๆ เหมาะสำหรับคนที่มีเงินลงทุนจำนวนมาก และต้องการผลตอบแทนที่สูงกว่า ผลตอบแทนสูงสุดคือ ผลตอบแทนหน้าสลากสูงถึง 1.30% ต่อปี อายุสลาก 1 ปีเต็ม ออกรางวัลทุกเดือน 12 งวด รางวัลระดับล้าน รางวัลที่ 1 มูลค่า 1 ล้านบาทต่อหมวด รางวัลที่ 2 มูลค่า 100,000 บาท 2 รางวัลต่อหมวด รางวัลที่ 3 มูลค่า 20,000 บาท 10 รางวัลต่อหมวด รางวัลเลขท้าย 1 ตัว มูลค่า 10,000 บาท การันตีผลตอบแทน ซื้อ 10 หน่วย การันตีถูกรางวัลเลขท้ายทุกงวด มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ 1.30% และโอกาสถูกรางวัลเลขท้ายสูงถึง 10% โปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อสลากชุดพราวพิมาน 1 หน่วย รับฟรีสลากชุดทองกวาวมั่งมี 1 หน่วย มูลค่า 1,000 บาททันที สรุปและเปรียบเทียบ ควรเลือกชุดไหนดี เลือกชุดทองกวาวมั่งมีถ้าคุณ เริ่มต้นออมหรือมีเงินลงทุนไม่มาก ต้องการความยืดหยุ่นซื้อได้ตั้งแต่ 1,000 บาท อยากได้ผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากธรรมดา อยากลุ้นรางวัลใหญ่ 3 ล้านบาท เลือกชุดพราวพิมานถ้าคุณมีเงินลงทุนจำนวนมาก ต้องการผลตอบแทนสูงสุด 1.30% ต่อปี ซื้อครบ 100 หน่วย การันตีถูกรางวัลทุกงวด ได้สลากชุดทองกวาวมั่งมีฟรีด้วย ข้อดีทั้ง 2 ชุด ออกรางวัลทุกเดือนตลอด 12 งวด อายุสลาก 1 ปีเต็ม ผลตอบแทนดีกว่าฝากธนาคารทั่วไป มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ระดับล้าน วิธีซื้อและติดต่อสอบถาม ซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไป ช่องทางการซื้อ 1. ผ่านแอปพลิเคชัน GHB All Gen 2. สาขาธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั่วประเทศ ติดต่อสอบถาม โทร 0 2645 900 GHB Call Center Facebook ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และ GHB Social Media นี่คือโอกาสดีๆ ที่จะออมเงินพร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ ทั้งสองชุดมีข้อดีที่แตกต่างกัน เลือกให้เหมาะกับแผนการเงินของคุณนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องสรรสาระไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการเงินและการลงทุน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ